สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโอตะตัวปลอม ก็เฮียแหละ ครับสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทั้งหลายนะครับวันนี้อยู่กับผม ELEGERz แล้วก็ มากับน้องเลนนี่ที่อยู่ในเกม Roblox Keyword Keyword อะไรวะ
อือ ๆ สวัสดีครับ อา
เออเออนั่นแหละช่างแม่งมันเลยเอาเป็นว่าเรา ตอนนี้ก็ map นี้ก็ต้องทำการปีนขึ้นไปให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยการต้องไปแบบเป็นคู่ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เราค่อนข้างสามัคคี
<chuckles>
<coughs> ไป
ไป ๆ ๆ ๆ
อะไรสามัคคีอึ๊บ
ครับ
ไปไปเอา
เออ <chuckles>
ไอ้เฮียริวเอ้ยมันไม่ถึงไหนเลย เอ้าเอ้าไอ้เฮียอะไรวะนะ
อ้าว
ไป ฮึบ
อย่าทำผมหัวเราะหลายพี่ ผมยิ่งจะไออยู่
<laughs> เดี๋ยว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 
<chuckles>
<coughs> วันนี้ก็น้องเรนนี่ก็ไม่สบายนิดหน่อย อาจจะพูดมากไม่ได้เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปก่อนเอาเอาไปเลยไป
ไม่ เออ ไป ไปก่อน ไปก่อน
ไปเลย
อา ไป จะไป ไป
ไปเลยไปเลยกูขี่หัวอยู่
พี่ไปก่อนสิพี่อยู่บนหัวผมอะ <chuckles>
ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ จึ๊บ ฮึบ ฮึบโอ้ยค่อนข้างโปรเลยเราอะ
<chuckles>
ทางไหนวะทางนี้เหรอ
นี่ ๆ ข้างบน ๆ ต้อง ต้องดีดตัวนี่ เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอดู อ่ะอ่ะอ้าว อ่ะเราเราเราเชื่อเขาหายไปไหนอะ
อา ๆ อา ๆ ๆทำไมขึ้นไปข้างบนล่ะ
เอาไปเขาเหลือคนเดียว เขา <laughs> เหลือคนเดียว
เออ
<coughs>
อ้าว
อะไรต้องต้องกระโดดเหรอ
เออ
อ๋อต้องยืดยืดแล้วก็กระโดด
ยืดยืด ๆ แล้วก็ พร้อมกัน โดด โดด น่าจะโดดพร้อมกันนะ
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่พี่ขอลดเสียงก่อน
<chuckles>
รู้สึกเสียงเกมจะดัง ปิดเลย แป๊บแป๊บแป๊บมากูมาละ <coughs> พร้อมนะต้องโดดใช่ไหม
เออ เออ ต้องโดด
อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามไป จึ๊บโอ้ย โอ้ยเอาว่ะ
เออ
ค่อนข้างสามัคคี ไป แบบนี้กูเริ่มจะหัวร้อนกับเกมเคียนี่แล้วนะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย ไม่อยากตะโกนแล้ว เดี๋ยวคอแตก
ฮึบไป อึบ
เอ้าแก
เอ้ย
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันนึงอันนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนพร้อมกันพี่โดนพร้อมกัน
ไอ้เฮียเมื่อกี้กูจะทำได้แล้วอะ ไอ้ มันมึงอย่าล่วงนะ หามุมอยู่ เฮ้ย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 ไอ้เฮียไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ยอยู่เฉยอยู่เฉย ไอ้เหี้ยอย่าอย่าตัวอ่อนดี มึงจะตัวอ่อนทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูจะยืนได้อยู่แล้ว
อย่าโยกเยอะอย่าโยกเยอะ
กูก็ไม่ได้อยากโยกเร็วๆเดินทางขวาหน่อย ขวา เอออะไรเดี๋ยวมันจะดึงขึ้นไปแป๊บนึง เฮ้ยเออไอ้จัดเอ้ย
เออ
เฮีย โอ๊ยโอ๊ยอย่าอย่าล่วงนะแป๊บนึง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  ไป เฮ้ยสัตว์มาแล้วกูกลับมาที่เดิมเลยไอ้เหี้ย ไป
ไป
ขี่หัวขี่หัว เออเออ เออ อ่ะหนึ่งสองสาม
เนี่ย เออ
เออเออเออ
ตรงนี้ต้องกี่หัว
แล้วแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอออ่ะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้าเอ้า ขึ้นมาด้วยเลย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนแล้วเนี่ย
ข้างบนมึงตรงไหนอะ
นี่นี่
อ๋อ เออเออเออ ไปทางไหนอะ
นี่พี่ต้องลงมาฝั่งผมเลย
ไอ้เหี้ยมาทางไหนวะเนี่ย
<coughs>
แล้วเราไปไหนอะ
นี่ นี่นี่เป็นหัวผมพี่ต่อหัวผม
มาหนึ่งสองสามโดด อุ้ยอุ้ยอุ้ย อึ๊บ ยังมองไม่เห็น ต้องโดดไปข้างหน้านู้น
นี่นี่นี่นะ
ไป แล้วไปไหนอีก
นะแป๊บนึงนะดูก่อน
ฝั่งตรงข้ามมาเนี่ย
เราขึ้นหัวต่อหัวต่อหัวมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พร้อมกันหนึ่งสองสามโดด วิ่งเหี้ยอย่าล่วงนะ
หนึ่งสองนะ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวแป๊บนึงนับก่อน
อ่ามึงนับ
เอาพี่นับเลยพี่นับ
หนึ่งสองสามโดด
โอเค
เหี้ยไปไหนอีก ไอ้เลี้ยวอย่าผลักกูอย่าผลักกู
หลังหลังนะ
อย่าอย่า
มันดึง
ไอ้เหี้ยมึงผลักกู ลงมาขั้นหนึ่งได้ไหม เออ ไปทางไหนวะ
ด้านหลัง ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ใช่เหรอ
นี่ไง
เฮีย เดี๋ยวนะ ค่อยๆไป ไปไปเฮียร้อยสี่สองแล้วสัตว์
เออ
ไปเฮียโดดอีกเหรอ
เออโอ้ยเออ
โอ้ยสัตว์เอ้ยโล่งอุ้ยอุ้ยไปทางไหน
นี่นี่นี่ตามไปไป ขึ้นหัวนะนี่พี่ต่อหัวเลย
มาหนึ่งมาหนึ่ง โดดได้ไหม
ได้ต่ออีกลอง กระโดดกระโดดไปซ้ายเลยพี่ได้ไหม
กลัวเดี๋ย เข้าไปก็ได้
มามามา
หนึ่งสองสามโดด อุ้ยเขี้ย ฮึบไอ้ เยี่ยร้อยห้าสิบแล้ว ยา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  ไปไงวะ
นี่กระโดด นี่นี่
โอ้ยสัตว์เอ้ย เดี๋ยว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  ให้พี่ไปกันเออไป ยี่ร้อยหกสิบเร็ว
เออ
สองร้อยเมตร พวกผมจะทำได้หรือไม่ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้ว
เออ
อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสามโดด เอาไปไหมหนึ่งสองสามโดด
เอา เอา
หนึ่งสองสามโดด
นี่นะ เย่ไปไปต่อ
ไปไปไป เหี้ยอีสองสองหญิงนี่แก ที่ที่แม่งทำกูล้มเนี่ยให้แม่งไปก่อนไหม
เอาไปครับเอาไป
มันก็โดดไปดีเวนเอ้ย
เอาเอา
ไอตัวเนี้ยมันไม่โดดวะ
เรียบร้อย
ไปไอมันยังไม่ไป ไปไปได้ไหม
โดดโดด
ต้องขี่หัวเหรอ
เออพี่อยู่ตรงมุมมุมไม่ไหน
อ่ะนี่ หนึ่งสองโดดอึ๊บอุ้ยสัตว์เอ้ย ต้องขี่หัวไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปยืนมุมให้ไป อึ๊บ สัตว์เอ้ย เฮีย นี่กูกูมือสั่นแล้วนะกูมือสั่น
มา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 
ไป
เออมา
เฮีย
โอ้ยเหี้ยโคตรยากเลยเนี่ย
เป็นไงวะ
ขี่หัวได้ไหมขี่หัวได้ไหม
ได้ น่ะคือกระโดดดิเออ ฮึบอู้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 
โอ้โห <coughs> พี่ขี่หัวดิ
แย่ละ
โดดไปเลย
เหี้ยไปไงเนี่ย
โดดพร้อมกันโดดพร้อมกันโดดพร้อมกัน
หนึ่งสองสามโดด อุ้ยเหี้ยติดหัวติด นะ
นี่ อ่ะเดี๋ยวผมดีกว่า
เออ
มา
หนึ่งสองสามโดดเอาไอ้เหี้ยพร้อมกันหนึ่งสองสามโดด
โอเค
อันนี้ต้องต้องขี่หัวแล้วก็โดดออกซ้ายออกออกข้างนอกแล้วก็โดดขึ้นไปอ่ะ
ปลาฟาร์มเนี่ยพี่เอาเดี๋ยวออกฟาร์มเนี่ย <coughs> เออมา
หนึ่งสองสามโดดมันโดดไม่ได้ติดหัววะ
พี่พี่ลองดิ เออเออ
เอ้ยเหี้ยทำไงวะ แป๊บนึง โอ้โห เหี้ย อันเนี้ยริวต้องขึ้นหัวแล้วก็โดดโดดแล้วโดดแล้วก็ถอยหลังกลับไปอ่ะโดดถอยหลัง
เออ เออเนี่ย
อ่ะขึ้นหัวเลย
<coughs> มามามาเนี่ยกระโดดพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม เฮ้ยเดี๋ยวออกมาอีกนิดนึง
อ่า
อ่ะหนึ่งสองสาม
เอาอืม
เฮ้ยอย่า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 
เออ
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
เอา
ได้ไหม หนึ่ง
ไม่ได้เอาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวริวออกมาซ้ายนิดนึงมันหัวมันติดอ่ะยูบ็อกมันติดอ่ะเออแหละ เออหนึ่งอ่ะ หนึ่งสองสาม
นะ
มึงต้องโดดก่อนว่ะ หนึ่งสองสามโดด
นะ เอามามาพี่ขึ้นหัวผมดีกว่า
เย่
<coughs>
อ่ะ หนึ่งสองสาม เอาใหม่ใหม่ หนึ่งสองสามโดด อืมมึงโดดช้าหนึ่งสองสามโดด เหี้ยยากจังวะไปไงวะ เอ้ยอย่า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 ล่วงนะไอ้เหี้ยมาไกลนะ
เออ พี่คิดมุมได้คิดมุม <coughs> มา
หนึ่งสองสามโดด
หนึ่งสอง เออ
เออไอ้เหี้ย
ยืมหมดต่อ มามา
อุ้ย อย่าอย่าไอ้เร็วไอ้เหี้ยอย่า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 
เออ เอาไอ้เหี้ยลงมาแบบนี่แก
ไอ้เร็ว
โอ้ยเหี้ยเออ
เฮ้ยกูจะยื้อมึงไว้ตรงนี้แหละ
<coughs>
อย่าอย่า ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงจะโดดลงไปอยู่แล้ว ไอ้เหี้ยอีกแค่เก้าเมตร
เฮ้ยไม่ได้ได้เฉย
ไหนอยู่ไหน
<coughs>
อุ้ยแต่เอ้ยเออไอ้เหี้ยพี่กูกูนอนอยู่กูนอนอยู่จะสองร้อยเมตรแล้ว
อยู่เนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
อ้าว
ไปไหนเนี่ยไปนี่ป่ะเนี่ยริมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันต้องให้กดไอ้อีกที่หนึ่งมาช่วยอ่ะ
ช่วยยังไงวะ
เอ้ยขึ้นป้ายดิพี่กระโดดขึ้นป้าย <coughs>
เดี๋ยวนะแบ่งกันขึ้นเนี่ย
รู้แล้ว <coughs> รู้แล้ว ผมต้องตกลงไปแล้วผมดิ่งดิ่งขึ้นมาพี่
ใช่เหรอวะ
เออพี่ต้องอยู่ตรงนี้นะมุมอ่ะ <coughs>
ลงลงล่างเนี่ยนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่ะมึงลองอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไอ้
นี่ไงเอ้า <coughs> ตายเออ